หนุ่มเกรียนอยากเป็นเซียน card
สัปดาห์ที่แล้วทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงงาน Fighter Cup 2016 เพื่อที่จะพิสูจน์ความเป็นสุดยอดของการเล่น game card และหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับทั้งคู่อีกบ้าง ไปชมกันครับ
ว้าวว้าวคนเพียบเลยครับ นี่คืองานแข่งขันของเราวันนี้กับ Fighter Cup 2016 ตื่นเต้นเวอร์ๆอ่ะ
โอ้โห เวอร์ไปปะเนี่ย
ต้องบอกแบบนี้เลยครับ คนเยอะแบบนี้เนี่ย เป็นการที่พร้อมมากในการประกาศศักดาว่า Liberator แห่งความเกรียนเมพคิงคิงแมนจะเป็นเซียน card
ใครที่บอกว่าพร้อมกับ card ที่บอกว่าเป็น card สุดยอดของแชมป์วันนี้เนี่ย
ครับ
เข้ามาได้เลย
มีรางวัลพิเศษกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวอยากรู้ไหมรางวัลพิเศษคืออะไร
อะไรคะ
เรามีรางวัลพิเศษให้น้องชมพู่ก่อนเลยด้วยครับ
รางวัลอะไรอ่ะ
คุณนางในหัวใจของเรา
เฮ้ยปวดหัว
มาตามเมฟขิงขิงและน้องชมพู่ในงาน Fighter Cup 2016 ว่าจะสนุกและมีอะไรน่าตื่นเต้นขนาดไหน ในรายการหนุ่มเกรียนอยากเป็นเซียน card
วันนี้ฮะน้องชมพู่ต้องขอบอกว่าเราเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ทำไมคะ
น้องชมพู่นี่เตรียมอะไรมาบ้างครับเนี่ย
เตรียมทุกอย่างเลยตามที่แชมป์นักศึกษาบอกมาหมดเลยค่ะ วันนี้นะเล่นแคนรอยัลพาลาดิน
ไม่น้อยหน้าดู playmat และก็ sleeve รวมถึงกล่อง deck Gold Paladin จัดหนักจัดเต็มเช่นกันฮะมีเด็ดกว่านั้นผมเตรียมข้าวมาตั้งแต่3วันก่อนเลยครับ เค้กกล้วยหอมซื้อมาสัปดาห์กว่า หมูปิ้งซื้อมา3วันก่อนข้าวเหนียวนี่หุงนะเมื่อวานซืนวันนี้ไม่มีหิวแน่นอน
เดี๋ยวจะท้องเสียก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่มีทางไม่มีอะไรมาทำร้ายผมได้ฮะไปดูกันต่อไหม
โอเค ไป เดี๋ยวไปกันเลย
ไป มีเสบียงพร้อมเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานซืนครับขนมกล้วยข้าวเหนียวแล้วก็หมูปิ้งครับประเดิมกันเลยนี่ข้าวเหนียวแช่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 ครับแน่นอนว่าก่อนอื่นเลยเราต้องกินหมูครับหมูขนมกล้วยครับถ้าอร่อยจริงฮะ น้องกินด้วยกันไหมครับ
เก่งใหญ่เก่งใหญ่เก่งใหญ่
อร่อยนะฮะ
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
กินเสบียงไงครับก็เตรียมมาทั้ง4วันแล้วต้องกินก่อนเดี๋ยวหิวนี่
ไหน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 สกปรก
อร่อยจะตาย
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกัน มานี่เลยหูยชักช้าดูสิเนี่ยคนเยอะนะเนี่ยวันนี้
พวกคนมันเยอะมากเลยอะครับจะต่อคิวลงทะเบียนจริงๆหรอ
ถ้าใครอยากจะเป็นเซียน card ตัวจริงเนี่ยจะต้องมาต่อคิวเพื่อที่จะลงทะเบียน
มันยาวไปอะน้องชมพู่ขี้เกียจต่ออะ ลงทะเบียนแทนผมได้ไหมอะ
ไม่ได้
ก็ได้ก็ได้
ไม่ไหวจริงๆ
แถวลงทะเบียนยาวมากครับแล้วก็มีทางลัดครับผมแทรกมันแถวนี้แหละฮะ น้องนั่นอะไรอะตรงนู้นอะตรงนู้นอะ
การจะเป็น fighter ที่ดีต้องมีระเบียบวินัยนะครับ ไม่ควรแซงคิว หรือจองที่ให้คนอื่นมาแทรกแถว
กำลังมองหน้าคู่แข่งผมในอนาคตครับเฮ้ยน้องคนนี้ฮะไอรอไอรอ
ถือว่าวันนี้เป็นวันรวมบรรดา fighter ตัวจริงของ card game แล้ววันนี้หนุ่มเกรียนจะได้แก้มือกับคู่ปรับเก่าในการแข่งขันอีกไหม ไปติดตามชมกันเลยครับ
วันนี้เมื่อก่อนนี้ game ที่แล้วเป็นไง
ผมชนะไม่เหรอผมชนะไม่เหรอผมชนะไม่เหรอ
อันนั้นมันแค่ซ้อมครับคุณน้องพูดแบบนี้เจอกันเลยว่าเจอกันเลยว่าเจอกันเลยว่าโอ้ไม่ได้เดี๋ยวเจอกันในการลงทะเบียน
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับผมรู้จักผมไหมฮะ
สวัสดีครับ ไม่รู้
ผม
หนุ่มเกรียนในรายการครับ
ถูกต้องครับ วันนี้เตรียม deck อะไรมาครับ
Dimension ครับ
Dimension คิดว่าจะสู้โกพาลินผมได้ไหม
แต่ในรายการพี่ไม่เคยชนะเลยพี่ไม่เคยชนะเลยพี่ไม่เคยชนะเลย
คุณน้องเป็นแฟนรายการผมด้วยขอบคุณมาก
เอาไม่ต้องกลัว รุ่นเนี้ยไม่กัดครับ พี่เขาชื่อพี่เมฟขิงขิงเซียน card game ไงล่ะครับ
เล่น card มานานยังครับ
ก็นานแล้ว
นานแล้วด้วยนะอายุเท่าไหร่นะ10 ขวบ
11
11เล่น card มานานแล้วตั้งแต่กี่ขวบครับเล่นมา12 ปีครับผม
ตั้งแต่10 ขวบ
ก่อนจากกันครับมา dance ด้วยกันหน่อยครับ เตรียม deck อะไรมา
Royal Paladin
วันน้องครับวันนี้มั่นใจว่าเอาแชมป์ไหมลูก
ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ ก็มา50-50
ตอนนี้ครับผมอยู่กับเหล่า fighter รุ่น junior ครับผมน้องชื่ออะไรครับ น้องเอิม
เพิ่ม
น้องเพิ่มตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว
5
อ๋อ5 ขวบวันนี้เอา deck อะไรมาสู้กับเขาครับ
เดียวเลยเดียวเลย จะเล่นไปแค่ทาเดียว
อ๋อเพิ่งจะเคยเล่นครับไม่ต้องกลัวครับคุณน้องวันนี้เอาแชมป์ไหมลูกเอาบ๊ายบายเมื่อกี้ครับมีคนเรียกหนุ่มเกรียนตอนระหว่างถ่ายทำครับผม 3-4 คนนี้ครับแถวๆนี้รู้จักผมด้วยครับดูรายการผมมาตลอดใช่ไหมครับ
ทูนามิครับทูนามิครับทูนามิครับ
สุดยอดมากกี่โมง5 โมง
ลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้ว
ลืมแล้วขอบคุณมาก
ดู cartoon ไปเรื่อยๆดันเจอดู cartoon ไปเรื่อยๆดันเจอ
หมายความว่าผมเป็นแค่ความ
ผ่านสายตา
ผ่านสายตา คุณน้องมากี่โมงครับ
มาตั้งแต่ตี 5แล้วครับ
ตี 5มาทำอะไรครับ
มานั่งรอแถวครับผม
มานั่งรอเข้าแถวเพื่อเป็นคิวแรกๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีความพร้อมขนาดไหนบ้างครับ
เต็มที่
ขอให้ได้แชมป์อ๋อขอโทษมีผมอยู่คงไม่ได้แชมป์แล้วนะฮะ ตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่ง fighter ครับผมอายุยังน้อยหน้าตายังเด็กน่าจะละอ่อนให้ผมเคี้ยวได้ง่ายๆนะฮะ คุณน้องเตรียมตัวมาดีไหมครับ
ดีครับ
มาได้กี่โมงครับวันนี้
6 โมงกว่า
เตรียม deck อะไรมาสู้กับคนอื่นครับ
ชาโด
คิดว่าจะสู้โกพาลาดินผมได้ไหมฮะ โอ้มั่นใจว่าได้เลยเหรอครับ เฮ้ยเจอกันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องสู้กันใน game นะฮะ
เอาพี่เมฟมัวแต่เกรียนกับ fighter คนอื่น เมื่อไหร่จะไปต่อแถวลงทะเบียนล่ะครับพี่เมฟขิงขิง
โอ้ยน้องผู้ครับ เมื่อกี้น้องผู้บอกให้ผมไปต่อคิวเองอะผมก็ไปหาแทรกคิวข้างหน้าผมยาวมากอะทีมงานไล่ผมมาต่อคิวอะ
ใครเขาบอกว่าให้ไปแทรกคิวคะดูสิเนี่ยเขาต่อคิวกันมาตั้งยาวแล้วเนี่ยดูผู้ก็มายืนต่อคิวตั้งนานแล้ว
โอ้น้องฮะ จริงๆผมมากับพี่เขาผมขออยู่ข้างหน้านะ ขอบคุณมากครับผม
เอ๊ะได้ไง
ก็มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
มาด้วยกันแต่ว่าผู้มาต่อคิวพี่ไม่ได้มาต่อคิวกับผู้นี่
เหรอฮะ
นิสัยไม่ดีเป็นอะไรอะ
โอ้ย เฮ้ยปวดท้องอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะโอ้
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าอยากกินของไม่ดีเฮ้ยช่างเหอะ ลงทะเบียนดีกว่า
โอ้ย เพราะเป็นเสบียงที่เตรียมมา4 วันแน่ๆเลยฮะไม่น่าเตรียมพร้อมมากเกินไปเลย
โอ้โห ก็กินไปเยอะซะขนาดนั้นนี่ครับ แล้วจะมีแรงแข่งไหวไหมล่ะครับพี่เมฟขิงขิง โอ้โห ฟังจากเสียงแล้ว มาทั้งกองทัพเลยมั้งครับเนี่ยพี่เมฟ
โอ้ยไปไหนของเขาเนี่ย ได้ลงทะเบียนหรือยังก็ไม่รู้ สงสัยจะลงแล้วล่ะมั้งช่างเหอะลงทะเบียนดีกว่า
เอาแล้วไงครับทำไมน้องชมพู่อยู่คนเดียว แล้วพี่เมฟขิงขิงของเราหายไปไหนล่ะครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะกว่าจะได้ลงทะเบียนคนเยอะมากเลยค่ะและที่งานยังใจดีนะคะลงทะเบียนเสร็จแล้วยังให้เด็กเค้กดอกมะลิแล้วก็ยังมีนมตามมะลิอีกด้วยค่ะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมการแข่งขันกันดีกว่าค่ะ โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์อีกเนี่ยทำอะไรของเขาอยู่อ่ะโอ้ยโทรศัพท์ก็ไม่รับแบบเนี้ยเสียเวลาจริงๆเลยไม่รอแล้ว
อ้าวพี่เมฟขิงขิงไงมาอยู่ในห้องน้ำสภาพแบบนี้ล่ะครับ แล้วจะลงทะเบียนทันไหมล่ะครับเนี่ยน้องชมพู่รออยู่นะครับ สัปดาห์หน้างาน Fighter Cup 2016 จะมีอะไรน่าสนุกบ้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
วันนี้ต้องเป็นแชมป์โอ้ยแต่ไม่ไหว โอ้พ่อโอ้มาอีกแล้ว หนุ่มเกรียนอยากเป็นเซียน card
สนับสนุนความเกรียนโดย Kiss and Kiss